หลับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวย เออเบาจะเรื่องมือนี่เรื่อง
ครับปู่
อันนี้นายกิจพิพัฒน์ชาญเด็กอืม พร้อมกับนางจันมาจานแก่นอืมนางสาวสาววินีนางอรุณพร เออนางพันนิกาเอาให้มือโขกมือดับมือโขกมือมันอายุวันนะสุขาพระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาเจริญเจริญ อันนี้นอโชนาลิสาชาลิสาอุ่นแข็งเนาะ เออไปคืนก่อนเด้อพอไปคืนเครื่องบินบอกโอ้คืนเงินเยี่ยม
ครับปู่
จะไปชุ่มจ้านั่นเห็นไหมสำเร็จบ่ข้ามข้างพออีนั่นชาลิสาเอามาส่งด่วนเพราะว่าก็คืออะไรเยี่ยม
ครับปู่
บ่ท่านไปคุมเงินมาสั่นธนาคารเขาเปิดรัวค่ะอืม
ครับ
เออค่อยมานะอีนางชาลิสาถ้าไม่มาพ่อไม่ให้ถ้ามาพ่อถึงจะให้นะ อ่าให้มือโคกมือราบมือโคกมือมัดเจ้ามือขอเบิกจะอือพอว่าสั่นคือไปกอบเบิ่งห้ามันได้ว่าสั่นมือ เออมือนี่ก็เอาสั่นตัวเร็วๆชิบเก็ตนะชิบเก็ตเร็วๆไปจัดไปเนาะอืม พอเลยว่ามือตัวอื่นจะบ่มืออืมเริ่ม
ครับ
มือตัวอื่นเขาก็บ่ให้ออกมาเริ่ม
ครับ
ก็ได้เรียกว่าที่เขาชื่อเจ้าของ เออนางสังคีนีดวงแก้ว ถวายปาทิโค ร่วมข้างมหาเจดีย์ให้เมื่อครูห้าร้อยพร้อมกับพวกมาได้งามๆเริ่ม
ครับ
พรุ่งนี้วันพระบ่เริ่ม
ครับปู่
ว่ามืออื่นวันพระเด้ออย่าลืมเด้อวันพระอืม โอ้ดอกมาคือมือจะงามๆเอาให้มือโขกมือรับมือโขกมือหมานเด้ออีนางขันคือนี่เด้อ เออให้แคล้วคลาดปลอดภัยเพราะยันอันตรายทุกคืนทุกอย่างเออวันนี้ก็ให้โชคให้ราบซะให้ได้หลายก็เก้างวดนี้โอ้ยบ่ได้ขึ้นพอว่าสั่นอะรู้ดีมือแห้งแล้วลูกเด้อ จะเริญแล้วก็จะเริญอืม เดี๋ยวก็ได้หลายหรอกอืม เก็บเล็กคอยคุ้มหน่อยไปสันตัว เออปริญญาสายที่โคนี่จะมันง่ายมันง่ายเนาะลูกเนาะอืมก็เลยบ่เขียนจำเรื่อง
ครับปู่
ให้พ่อสงสัยเอาไหมปริญญาสายที่โคว่าซั่น เออบ่ได้แค่มาอึ้งกันเงาอืม ร่วมถวายสะสมข้างบุญกับอีพ่อข้างมหาเกดีย์หนึ่งพันบาท เออให้อีนางปริญญาสายที่โค เออให้มือโขกมือรับมือโขกมือหมันทั้งหน้าทั้งหน้าแล้วลูกเด้อ
ปู่
ให้กูดีมือแห้ง
ปู่
เออ
มื้อนี้แม่นมันเป็นวันเกิดเพิ่นติ
แห่ปือเบอร์บ้า
ครับ
เดทูดูปาชิโค ของปริญญาแห่ปือเบอร์
ครับ
สุขสันต์วันเกิดนะ
เดทูดู ปริญญาแห่ปือเบอร์ birthday Happy birthday Happy birthday to you
สาธุสาธุปู่
พวกน่ะคือ you โดน you แปลว่ายังบ่เคย
<laughs> คุณครับ
You I love you พูดน่ะฉันรักเธอ แม่มาปริญญาแต่ว่าหาผู้ฉันรักเธอว่ามือเลย เออมึงจะเธอจะรักฉันไหมว่าจะคือเด้อนะปริญญาเด้อ วันเกิดของหนูนะคะหนูขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงวันนี้ปู่ตาจะให้ค่าเค้กด้วยเริ่มเริ่มเป็นเจ้าภาพเด้อ
ครับ ครับ
เป็นเจ้าภาพวันเกิดเขามึง
ครับ
เค้ก ผู้ใดเป็นเจ้าภาพเฮียนบอก
ปูจ้ะนี่จ้ะค่าเค้ก
ยิ้มจะปู
ว้าย
ค่าเค้กให้
บ้า Happy birthday to เห็นบ่พอเอิญเอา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 อย่างนี้ได้ขึ้นเห็นบ่บุญบุญมันมาท่านเห็นบ่เนี่ยถวายพันหนึ่งจะขึ้นพันหนึ่งเลยแต่ว่าพันหนึ่งเป็นของพอพันหนึ่งเป็นของเขา น่าปริญญาเนาะเยี่ยม
ครับ
เป็นเจ้าภาพ เค้ก
ครับ
หูจักบ่ต้องใช้เค้กจักปอน
ใส่จักปอนด์ครับปู่
คลิปเก้าปอนด์
สิบเก้าปอนด์
เมื่อนี้ร้ายคลิปเก้าปอนด์นะ
ครับปู่
เออวันเกิดของอึงนางก้านยาวขอให้นางก้านยาวสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะต้องใช้เค้กสิบเก้าสิบเก้าก็จะผ่านเด้อ สิบเก้าเด้ออย่าลืมเด้ออืม
สาธุสาธุ
เป็นแค่อย่างนี้อืมผู้ใดคือเกิดอีกมือ เออนอสอปัญจรสชาดีขอคารวะองค์ปู่ตาร้อยเก้าสิบอาหารมือโขกมือรับมือโขกมือไม้มือหรือมือแห้งแล้วลูกเด้อ งวดนี้บ่ได้งวดหน้าเอาไม่ก็ได้หรอกอืมเนาะบ่สมเหตุสมผลที่พอเดี๋ยวเอาไม่ถือว่าบุญเรายังมาไม่ถึงเนาะอ่าอยู่ดีมือแห้งอืมค่อยไปค่อยไปนะนะ อันนี้ นางแตงโม
จ้าปู
อืมกราบคารวะองค์ปู่ตาปู่ชีพขาวและองค์มะขู่เออสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆอีนางแตงโมทำไมวันนี้ทำไมไม่เขียวนุ่งๆทำไมแดงจึงขึง
จ้าปู
เขียนด้วยปากกาแดงมันก็แดงถึงก็เริ่ม
ครับปู่
อีนางแตงโมจะเขียวไหม
จ้า
ขั้นจะเขียวไปคือสิบเจ็ด
จ้าปู
เด้อ
จ้า
ขั้นบ่เขียวให้คือสิบเก้า ขั้นบ่อยากเข่าให้คือสิบหก
จ้าปู
เขานี่ละ มือแค่นี้มือนี่เริ่ม
ครับปู่
ว่ามืออหยังมากมากเริ่ม
สัญญาจ้ะ
อันนี้นางรัญญาพรหมนิกรขอขายของช่างบุญกับอีพ่อไปเรื่อยๆว่าสั่นอืมหายมือโขกมือรับมือโขกมือหมานเด้ออีนางรัญญาเด้อเฮงๆแล้วก็รวยๆพ่อจะให้อีนางรัญญาโอ้ว่าคือเบิกบุญเรื่อยๆอีพ่อว่าสั่นจะคือเนี่ยไปเขียนข้อให้เมื่อคู่เป็นดอกดาวเรื่องบ่ใช่ดอกดาวเรื่องจะเก้าสิบดอกเด้ออีนางรัญญาเด้อเออเอาดอกดาวเรื่องใช่ก็ได้ดอกเก้าสิบน่ะเด้ออืมเรื่องเห็นบ่เรื่องขชิดมดชุ่ม
ครับ ครับปู่
เรื่องคือมันเรื่องขชิดอะไรเนี่ย
ครับ
นายปรยุทธ์อืมปะอริอืมคำโนรานนางวิจิตราชาดิโชพร้อมครอบครัวถวายกองยาปู่ตาเจ้าค่ะหนึ่งหมื่นสองพันเริ่ม
ครับ
ขอเสียงตบมือให้ขายเฮี้ยนหน่อยมาเห็นไหมปกติเฮี้ยนน่ะไม่มีโอกาสถวายกองยาวส่วนตัวนะ
ครับปู่
มือง่วนนี้แหละปู่หนูใจใหญ่ไหมขนาดหนูตัวเล็กนั่นเนี่ยหนูยังใจใหญ่เลยว่าฉันเยี่ยม
ครับปู่
ไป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 ถึงเต้นให้มันคุ้มค่าเลยกองเงาเยี่ยมอย่าให้รุดรอดเยี่ยมเด้อ
ครับปู่
เต้นให้คักๆเลยเยี่ยมเด้อ
ครับ
กองเงาขายเหียนเลยเนี่ย
ของเหย้าขายเฮียน
ของยาวขาเหียน
อืมว่ามันธรรมดาเด้อขั้นกองเงาพื้นกับเต้นธรรมดาได้ดูของเหียนเนี่ยต้องเก็บรายละเอียดทุกอย่างเลยเยี่ยม
ครับปู่
ว่ามันใช่ธรรมดาอีนั่นนั่นว่ากระแตงตัวสวยๆเต้นให้มันคุ้มค่าเด้อไม่ใช่ธรรมดานะจะบอกให้นะโอ้ผู้ใดคือเป็นเจ้าภาพค่านั่งรำเนาะนั่งรำก็ก็ต้องจ้างเลยเยี่ยม
ครับปู่
เฮ้ยจังไงเนาะ
เจ๊เอกปู
เดี๋ยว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 จัดการบอกเสียเอกต้องจ่ายค่านางรำนะ
ครับปู่
ห้ามอืดอืดไม่ได้ขั้นอืดเพราะเพื่อนใจเนาะนางรำมีเท่าไหร่ผมเหมาหมดคุณเรียกเลยระวังเรื่องให้ผู้ละเช่าบาทอย่านะไม่ได้นะมันผิดขัดตะลือมันต้องเยอะกว่านั้นเนาะเหียนเนาะ
จ้าค่ะปู่
เจ้าเหียนยังใจง่ายเลยบอกใช้เอกสมบัติเสียสักอย่างเนาะเจ้าเหียนเนาะ
เจ้าค่ะ
เออขอให้ครอบครัวนายเฉยแต่ไม่เฉยนะพ่อนะยิ้มอยู่นะว่าฉันเนี่ยเฉยกับยิ้มได้ยิ้ม
ครับปู่
เออเฉยพร้อมครอบครัวเออนั่งปอระลึกโอ้นั่งปอระลึกบ่มันนั่งอืมกับอีนั่งวิจิตาได้ผัวงอนคือนั่นเออให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหมายสุขภาพแข็งแรงนะลูกเด้อ
สาธุเจ้าค่ะ
ขอให้เงินไหลน้องขอให้โชคไหลมากบ่ต้องเสียใจพ่อสิเจนให้เต็มที่เลยลูกเด้อเงินก็บ่ต้องเสียดายนะลูกเด้อ
บ่จ้าว่าได้เสียดาย
คือเต้นให้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ เรื่องมันธรรมดาเรื่อง
ครับ ครับปู่
อืมโอ้ยพอบอกคักเนาะว่า
<laughs>
อันนี้ร่วมบุญกับองค์ปู่ตาเขียดบักเอ๋กับนางปัทมาวาไรตี้ใช่ไหมลูก
ครับ
เขียดบักเอ๋ได้ไหมงวดนี้
ได้ครับ
นั่นเห็นบอกเยี่ยมได้หรือต้องได้เต้นได้
ครับ
ครับ
ต้องได้เต้นกองเงาได้กับอีนางปัทมาวาไรตี้เนาะ
ครับ
เออใช้ชุดไหนก็ใช้โรดใช้เต้นเด้อ
ครับ
เออให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รู้ว่าพ่อกันยังบอกว่ามันถือได้รู้ใจเย็นค่อยไปค่อยไปขันตัว
ของลูกครับ
อันนี้ของอีนางนาคน้อยขอกราบคารวะและสะสมสร้างบุญพอจื้อไปน้อยหน่อยว่าค่ะอืมมันก็บ่ท่านได้เงินฉันนี่เขาก็บ่ท่านให้ฉันตัวเออบ่ท่านว่าหยังบ่ว่าก็ตามพ่อหูจักแม่นบ่เสียง
จ้ะปู่
มันก็หัวจะออกเรื่องนั่นน่ะมือว่านนี่เงินก็บ่ทันได้เนาะ
จ้ะปู่
เออมือฮื้อพุ่นน่ะมันก็จะได้หลายนะเอากระตามาใช้รถมือฮื้อน่ะมือฮื้อคือวันที่สามแม่นบอกว่าวันที่สี่
สี่เจ้าค่ะ
ที่สี่ครับผม
ค่ะ
โอ้วันพรุ่งนี้ก็เรื่องวันที่สามน่ะ
ครับ
โอ้วันมันมืออื่นบ่ได้แค่เป็นมือฮือวันมือลืนเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
วันที่สี่เตรียมตัวเอากระตามาใช้เด้ออืมคือนั่งหนักน้อยเออเอาสิได้โชคได้รับได้โชคได้มันได้ติ๊บหลายเติมคือดอกเด้อบ่ให้คือไก่ติ๊บแล้วพอเห็นว่ากระจายว่าค่ะ
เบิดแล้วเจ้าค่ะปู่
ก็ให้รู้บ่มันบ่ให้เนาะอืมอันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องบักเขือเอกนางจันเพ็ญมารีค่ะชมสร้างบุญสร้างมหาเจดีย์เออพร้อมกับแม่คู่ด้วยนะคะห้าร้อยบาทติ๊บเออได้ติ๊บสองร้อยบอกแม่คู่น่ะอืมอันนี้ได้เหมือนทุกคนหรือยัง
จ้ะปู่ ยังคันได้เลยจักคนจ้ะปู่
เอาหรือบ่น้องโอ้ฉันบ่ให้เขาก็แค่ว่ายอมเอาหนักหน่อยเอาเอออันนี้เขียบบักเอ๋ด้วยแล้วก็อีนางไอด้วยป่ะอีนางไอก็เขียบบักเอ๋เนาะ
ขอบคุณครับ
อันนี้แตงโมอืมหนักหน่อยได้ยัง
ได้แล้วเจ้าค่ะ
บักเขียเอกไปคือว่ามันเป็นเขียแล้วมันเขียวเขียเอกแล้วอีนางกี่วันเยี่ยม
ครับ
ว่าเยี่ยม
ครับปู่
คือเอาว่าว่าเปิดเขียเยี่ยมแล้วได้คือความไม่ได้หลายเอาคือเก่าแต่ว่า
ครับปู่
เอาฉันเอาเก่าเด้อเยี่ยมเด้อ
ครับปู่
เออเอามือโขกมือราบมือโขกมือหวานเฮืองเฮืองรวยรวยเด้ออีนั่งจัดเพื่อนเด้อให้ได้เขาได้เก็บอือกวดถึงมาอันนี้ของผู้ใดเอฟซีผ่านมาทางช่องบักเขือเอกนางจันมณีบุญธาตุพร้อมครอบครัวเนาะนายวุฒิชัยคำนามเนาะเออพร้อมครอบครัวรวมค่าชมสั่งมหาเจดีย์หนึ่งพันบาทเอาให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกจะลืมจะเลื่อน หอยสัง ไปข้างไหนหอยสัง
ไปแล้ว ลงแล้ว
มันไปแล้วบอกอืมว่าถือปากมันมาเบาแค่นี้รู้ว่าอืมเอออันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องบอกเสียเอกเนาะเออร้ายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามพร้อมกับเอฟซีเอออันนี้นอชัวไข่ว่าหูจักแล้ว เรื่องหูจักบ่เรื่อง
บ่ครับ
นอชัวไข่ว่าท่านโอ้เขาคือว่าไข่เรื่อง
ครับ
เออนางสาวใครฤทธิ์ชัยงามคารวะอีโพว่าท่านอืมทำบุญของร้อยบาทติ๊บนั่งวันอืมเอาแล้วค่ะว่าท่านอืมโอ้เรื่องมือขาออกกับมือนั่งไข่ก็ได้แสดงว่าคนไข้จืดไว้เนาะเนาะ
ครับปู่
แล้วก็บ่หูจักกับของนี่พ่อเรื่องเกิดขึ้นมานั่งไข้ว่าถ้าพ่อแม่ตั้งชื่อให้แสดงว่าพ่อแม่ก็บ่หูจักเรียกว่าเป็นไผเนาะ
ครับ
คือว่าไข้ว่าอย่างนี้เอออันนี้ก็มีนอโชอีหยังคือคือชาบอกนิพาพรแม่เชิงนายสมประสงค์พร้อมกับนอโชทัชพรนอโชอารยาอืมเอาหัวชักหัวขวมไปมาอืมเอาหายมือโขกมือหยาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆทุกทุกคนนะลูกนะเจริญเจริญอันนี้เอฟซีอืมนางนันทพรช่วยกันเออจะขายห้องคอนโดได้ไหมครับปู่ภายในเดือนมีนาขายได้ใครมือคนคือเนาะอืมแต่เดี๋ยวนี้ขายบ่ทันได้บ่ทันมือคนคือเป็นงั้นเขาจำบ่คือเขาบ่ทันมือเงินเป็นงั้นเขาบ่ทันมือเงินเงินเดือนบ่ทันออกเริ่ม
ครับปู่
แต่ว่าเงินเดือนเขาออกเขาอาจจะซื้อรู้ดิอืมจะได้ขายไหมพอคอนโดว่าดีขายอืมจะได้ขายนานไหม
จะเดี๋ยวเงินมาเฮ็ดบุญกับปู่จ้ะปู่
เออที่ได้ขายภายในเดือนมือหน้าบอหลังเดือนมือหน้านะลูกนะจะได้ขายแต่เดือนนี้ยังอืมนั่งแล้วลูกเด้อเงินจะไม่พร้อมเอารอไปก่อนอ่ะมือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยคือเรื่องหายอยู่ดอกอืมถึงว่ากระดาษเนาะนอชอเอกชัยโอ้ยอ่านผิดเยี่ยม
ครับปู่
ว่าง่ายก็เนี่ยว่ามันนอชอว้ายว่าเห็นชื่อโดดนอชอขึ้นมาเลยเออนายเอกชัยพ่วงหูงานน้องโอ้นางวิไลวันกองกอยตัวนี้อืม
จ้ะปู่
ชายชมช่างบุญเออสั่งมหาเกดีห้าร้อยบาทแต่บอกเสียเอกว่าจะเป็นเจ้าภาพนางรำอีหลีบอ
ครับปู่
อีหลีบอฉันได้ใจกันได้หมื่นบอกเสียเอก
ครับปู่
โอเคเด้อให้นางรำคนรัก เป็นเจ้าภาพนะ
ครับปู่
วันที่หกเป็นเจ้าภาพนะนางรำคือเด็กใจอีนางนางน้อย อีนางขาเหือม เออไรอีนางอีนางตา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 น้ำเด้อ
ครับปู่
รู้จักไหม ว่าพ่อจะให้ค่าวางมัดจำเท่าไหร่วันนี้บอกแค่เออวันนี้
ครับปู่
เร็วเร็วนี่พ่อ เร็วเร็วนี่บอกแค่เออเอาอยู่บอกเร็วเร็ว
เอาอยู่ครับปู่
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
อืมเขาอีกแหละอืมหาแค่ไป
ให้นางรำบ่ปู่เก้าเจ็ด
อืม เร็วด่วน เร็วด่วนมันช้าไม่ได้เพราะว่าพ่อเป็นวัยรุ่นเด้ออืมวัยรุ่นใจร้อนเด้อรู้จักไหม
จ้าปู่
อืม เออเฮ็ดหยังเฮ็ดมันทันใจเด้อ แม่จะจัด วงหมอลำ ปู่ตาเทพรุ่งเรืองกันยังเร็วไรเห็นบ่เรื่องพ่อว่ามือว่านได้ฟังมืออื้อมือหื่น
ครับปู่
อีหยังจะเร็วขนาดเนี้ย
วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
แม่บ่ทักคือจังบ่ถือตัวคือ
ครับปู่
คำบ่ทักคือจริงนะเรื่อง
ครับ
เออบ่เฮ็ดเกินเชิงเกินเชิงให้คนเบิ่งดอกอืมบ่คือเรื่องเว้ามึงจะน้ำลายฟูมปาก
ครับปู่
เว้าถึงข้างเขาก็ยังบ่เชื่อ เนาะอีหยังเนาะ
จ้าปู่
เขาบ่พอบ่พูดโม่น้ำพ่อร่อยนี่แหละเรื่องอืมบ่คือปู่ตาเด้อปู่ตาว่าเป็นเงินไปค้ำจังว่าก็แก้น้ำแก้ข้าวมา
ครับปู่
ถ้าเบิ่งทำไงวันชื่อชื่อน่ะอืมเขาคือแก้มาเต็มเฮือนเด้อว่าชื่อชื่อคือหาคือหก
ครับปู่
เออลูกหลานจำคำพูดได้ไหมอืมว่าฉันอยากกับปู่ตาว่าไงอืมว่าหันมันเงียบเหงาแล้วเริ่มน้ำก็บ่มือเขาก็บ่มือผงชูรสกับมืออืม แห้งเหี่ยวเหมือบอืมบาดนี้เด้ออย่างนี้เราเด้อกระจายข่าวเนาะ <laughs> อันนี้บ่เป็นการเรือได้เด้อเพียงแต่ช่วงสัญญาเฉยๆอืมเราเยี่ยมเนาะ
ครับปู่
สัญญาใจ
อืมสัญญาใจที่พอยังว่างแล้วลูกเด้อห่างแค่พ่อกับสิเฮ็ดเราไว้ลูก เยี่ยม
ครับ
สิเฮ็ดเราสำรองไว้ไหมเยี่ยม
ครับปู่
หาผู้ใดตกผู้ใดยากก็สิได้มากินข้าวอยู่นี้
สาธุจ้าปู่
เออบ่คือค้าดอกมากินน้ำปูตาลูกหลานพ่อบ่อึดดอกอืมสิเฮ็ดเราข้าวสำรองพุ่นเด้อเยี่ยม
ครับปู่
อืม แต่ว่างวดสิมานี่ สิรับเด้อลูกเด้อ รับเขาจักกระสอบผู้จักบ่ยืม
ครับ
งวดสิมานี่แหละสิให้เขาเฮ็ดเราไว้อยู่ดอกอืมง่ายเติบอยู่ดอกอืมเพราะว่าลูกหลานมาก็ต้องกินข้าวแม่นบ่ลูก
ครับปู่ ครับปู่
ผู้ใดมาก็ต้องเอาข้าวกับน้ำต้อนรับบ่แม่นบ่
ครับ
ก็สิเฮ็ดโรงไว้แค่ข้าวหม้องหนึงเฮ็ดโรงน้ำหม้องหนึงอืมส่วนข้าวนี่เพราะว่างวดนี่เนาะเอางวดนี่เนาะยืมเนาะ
ครับปู่
งวดนี่เอาจักเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเข้าไป เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอบเด้อลูกเด้อ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบกระสอบนะ
ครับ
อืมเอาแขกมันแขกมันเดาไหมเนาะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ชวนน้ำเลยคือมันชวนน้ำไม่ชวนน้ำเลย
ครับ
เขากับน้ำมาคู่กัน น้ำไหลน่องท้องก็คือไหลเข่ามาคำว่าไหลเข่ามาเออเมื่อจะทรัพย์ถึงเงินทองไหลเข่าเนาะโยมเนาะ
ครับ
เออน้ำนี่ใช่หลายเติบรู้ น้ำนี่คือเอาจับแขกดีเอาคนละ คนละฟังดีๆเด้ออืมคนละ
ครับปู่
เก้าสิบแพ็คเก้าสิบแพ็ค
น้ำเก้าสิบแพ็ค
อืมน้ำคนละเก้าสิบแพ็ค ชวนเข่าร่วมแล้วได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบกระสอบ งวดที่มานี่ละยืม
ครับ
อืมอย่าลืมเด้อนะ
ครับปู่
เออเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็น้ำเก้าสิบอืมเข่ากับน้ำมันมาคู่กันมายืม
ครับปู่
มันจังจะบ่ได้อึดอยู่อึดกินอืมลูกหลานได้เงินแล้วก็แล้วแต่ใจเนาะ
ครับ
เออผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างก็เฮ็ดอืม แม่นว่าเฮ็ดจังคือมันได้บุญมาเพราะมันก็ได้สักตัวเฮาได้ให้คนอยู่คนกินผู้ใดไปผู้ใดมาเขาก็กินข้าวกับน้ำกันตัวจังพากันไงได้แม่นบ่จ้ะ
จ้าปู่
ครับ
ก็มือแค่นั้นก็ยืมเดี๋ยวอีหยังมากมาย เสียวน้ำบักพร้าวมันเลี้ยงคนทันทีอืมมันบ่แล้วเด้มันก็กินน้ำคือเก่าทันตัวกินน้ำขวดน้ำกระปุกเขาเฮ็ดมาเขาเฮ็ดเป็นกระปุกนั่น อืมแต่คือกินน้ำแองเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เดี๋ยวนี้เขากินน้ำขวดมันก็เลยอ่านเป็นแผลเข้าใจงั้ง
ครับ
พ่อกับท่านสมัยรู้เห็นว่ากระไดก็บ่นับเป็นขันหรอก ก็นับเป็นแผลขันตัวเนาะยืม
ครับ
อืม โอ้แขกรู้ที่เรียบ งวดถึงมานี่ลูกหลานก็สิได้หลายเติบคือพ่อว่า
สาธุสาธุ
สาธุครับ
แต่ว่าเอาให้มันได้
ปู่
ครับ
ครับ
เออมาก่อน มาก่อนก็ได้เด้อ
ครับปู่
อืมมาก่อนก็ได้อืมมาก่อนมันคือหาคือหกก็ได้เด้อลูกเด้อ
ครับ
ส่วนวันที่หกไม่คู่ว่าจะจัดงานได้เด้อพออนุญาต จะเลี้ยงพระช่วงเช้าอืมเอาเสริมบารมีไป เสริมบารมีเสริมบารมีลูกหลานนั่นแหละ
ครับพ่อ
เด้อ
ปู่
ให้เจ้าของได้มีโอกาสได้ทำบุญตักบาตรได้มีโอกาสมาฟังพระเทศน์พระธรรม
ครับ
สาธุ
ได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญร่วมทานณสถานที่หอปู่คือพระเขาเลขที่เก้าเก้าแปด เลขที่เก้าเก้าแปดอืมมันจังจะเจริญเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
ครับ
อาบานมือพากันมือโขกมือราบมือโขกมือมันอายุวันนะสุขาพระหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญลูก
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ